โดนครับผมมีไซส์ครับมีไซส์ตัวนี้ ไซส์สวย เบ็ดมือโดน สวยครับ โดนครับผม มีตัวก็แป๊บเดียวกำลังจะลงเบ็ดมือโดนครับผม โอ้โหไซส์สวยครับตัวนี้ เมื่อกี้ตก โดนครับผมไซส์สวยครับ โดนครับผม ไซส์สวยครับตัวนี้ โดนครับผมมาแล้วแต้มแรกมาแล้ว สวัสดีผมขอกราบสวัสดีพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านทุกคนและท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม มาครับผมทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนมาล่องเรือตกปลากดกันเหมือนเดิมนะผมทุกคนวันนี้ก็ผมได้มาคนเดียวนะครับผมทุกคน พี่โต้เขาพี่ทอนเขาไม่ได้มานะครับผมทุกคน น่าจะติดงานนะครับผมทุกคนวันนี้ลุยคนเดียวครับผมทุกคน โอเคทุกคนก่อนที่จะไปลุ้นกันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมไปครับผมทุกคนถ้าพร้อมก็ลุยกันเลยครับ ไปครับผมลุยกันครับ ผมทุกคนลองไม้นี้กันครับผม ตัวก็ดึงไปเลยครับ โดนครับผมมาแล้วแต้มแรกมาแล้ว นี่แรงดีว่าตัวนี้ มาแล้วครับผมแต้มแรก นี่ครับผมสวยๆครับมันมานะผม มาตัวก็มาเรื่อยครับผม เป็นมือโดน นี่ใส่แว่น นี่นะครับผมมันมาครับ ไปย้ายมาแล้วทุกคน มาครับทุกคนลองหมายนี้กันครับ อย่าลงในได้เลยนะครับมา น้ำค่อนข้างลึกนะแถวนี้ นะตัวก็ดึงไป โดนครับผม ใสสวยครับตัวนี้ รอตั้งนาน มา นี่นะครับผมใสสวยครับมันมาครับมัน ตัวก็มาเรื่อยครับผม ไปย้ายหมายแล้วได้มาตัวหนึ่งครับ มาลองหมายนี้กันครับ มา ตัวก็ดึงไป โดนครับผมใสสวยครับ มาอีกแล้ว มาช้าแต่มาอยู่มาอยู่แต่มาช้าเฮ้ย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 หยุด โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นะครับผมมันครับ มา เรื่อยมาเรื่อย อย่าให้รอนาน เบ็ดมือโดน หย่อนข้างในเอาเลยหย่อนข้างนอกไม่กิน โอ้โหปลากดคัง ไม่ใสสวยอยู่ครับ ไม่เล็กเกินนะครับผม นี่ กดค้างกดค้าง นี่นะครับผมใช้สวยอยู่ครับไม่เล็กเกินนะครับมัน มาตัวก็มาเลย ย้ายหมายครับทุกคน ได้มา2ตัว มาลองหมายนี้กัน มามีตัวก็มา โอ้โหครับผมมีไซส์ครับมีไซส์ตัวนี้ ไซส์สวย ไซส์สวยครับ โอ้ โห 6-7 ขีดได้ครับตัวนี้ นี่นะครับผมไซส์สวยครับมันมาครับ ตกมาเรื่อยครับผม มัน โดน นี่นะครับผมมันมานะครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ไปย้ายหมายผมทุกคน มาครับผมลองหมายนี้กัน อีกตัวก็มา ใส่แว่นครับใส่แว่น นี่นะครับผมมันมานะครับ มาเรื่อยๆครับ เน็ตมือโดน นี่ไงใส่แว่นมาอีกแล้ว นี่นะครับผมมันมาครับ เฮ้ยสัตว์ตกใจหมดเลย เป็ดมือโดนครับผม โอ้โห ไซส์สวยครับตัวนี้ เมื่อกี้ตกใจไอ้นั่น <laughs> ตุ๊กตาเฮ้ยมันมายังไง มาจากไหน ไซส์สวยครับ นี่นะครับผม สวยๆครับ มาเรื่อยๆครับ ย้ายหมายครับผม ได้มาอยู่3ตัว มาลองหมายนี้กันครับผม มาเลยมีตัวก็ดึงไปเลย <coughs> ดูครับผม มีตัวก็แป๊บเดียวกำลังจะลงเบ็ดมือนะครับ แป๊บเดียวแหละมีตัวครับไม่นาน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย พันเบ็ดเกือบตกน้ำ นี่ครับผมมันมานะครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ โดน มือโดนครับ เดี๋ยวใส่สวยด้วยไอ้นี่มัดทำไมเนี่ย เอ้าปลาตะเพียนเอ้ยปลากำมัง ได้ไอ้กำมังมาเสย ได้มังมาเสย ดู สวยๆครับ ฝ่ามือแล้วตัวนี้ โอ้โหมาไงเนี่ย คุณนึกว่ามึงชอบกลิ่นหอมหอม ไอ้ชอบเหม็นด้วยว่ะ มาเรื่อยๆ ไปย้ายหมายทุกคน เอ้าติดอะไรอ่ะ เต็ม มาลองหมายนี้กันนะผมทุกคน ตอนนี้ฝนตกแรงมากเลยครับ มา มีตัวก็ดึงไป เบ็ดมือโดน สวยครับ ท่ามกลางสายฝน นี่นะครับผมทุกคนสายสวยครับมันมานะครับผม นาน ตกมาเรื่อยครับ โดน ดึงแบบนี้ก็โดนสายสวยอยู่ครับตรงนี้ นี่นะครับผมมันมานะครับผม มาเรื่อยๆครับ ไปย้ายหมายครับทุกคน กิน3ได้2ครับหลุดไป1โอเคทุกคนมาลองดูหมายนี้ก็ผมจะกลับแล้วนะครับ ได้ไม่ได้ก็กลับแล้วนะครับผม ตัวก็ดึงไปเลย ไปกลับบ้านครับผมทุกคน11โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เก็บข้าวเก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนมาวันนี้ก็พอได้ตัวอยู่นะครับผมทุกคนนี่เลยครับผมทุกคนผลงานของผมที่ได้วันนี้นะครับผมกับเหยื่อหมักเซียนปลาน้อยเนี่ยนี่นะครับผม ก็พอได้ตัวนะทุกคนวันนี้นะครับผม วันนี้ปลาไม่ค่อยจะกินจัดเท่าไหร่นะครับก็พอได้อยู่นะผมทุกคนไซส์สวยๆนะครับผมนี่นะครับกดเหลืองนะครับผมทุกคนไซส์สวยนะครับผมแล้วก็ได้ปลากระมังมาตัวหนึ่งนะผมนี่นะครับปลากระมังนะครับผม ไซส์สวยเลยนะผมทุกคนไม่รู้มันมากินยังไง นี่นะครับผมไซส์สวยนะครับ โอเคทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่นานักตกปลาทุกท่านทุกคนและท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ